เราก็มองสิว่าในปัจจุบัน เราจะเอาจิตไปผูกกับสิ่งต่างๆเหล่านี้ตามกิเลสตัณหาอุปาทานไปเพื่ออะไร เราจะไปด่าใครเพื่ออะไร จะไปโกรธใครเพื่ออะไร จะไปโลภยื้อแย่งสิ่งของที่ไม่ใช่ของตัวเองเพื่ออะไร หน้าที่การงานต่างๆที่เราอยากได้มา ได้มาแล้วจุดจบก็เป็นแบบนี้ สิ่งที่เราอยากได้ให้สมหวัง แม้จะยิ่งใหญ่เพียงไหน จุดจบก็เป็นเหมือนกันเป็นแบบนี้ เราเอากิเลสไปฟาดคนอื่น ไปทำร้ายคนอื่นด้วยกาย ด้วยวาจา ด้วยใจของเรา สุดท้ายเราก็ไม่ได้อะไรกลับมาเลย แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือเป็นกรรมที่เราต้องไปเสวยผลในอนาคต เรามองเห็นจิตของเราว่าเราถูกกิเลสตัณหาอุปาทานหลอกมานับกี่ภพกี่ชาติแล้ว เนื่องด้วยร่างกายนี้เป็นเหตุ ถ้าเราไม่มีร่างกายนี้เป็นเหตุ สิ่งต่างๆเหล่านี้จะไม่หลอกจิตของเราให้หลงไปตามกิเลสตัณหาอุปาทาน บัดนี้จิตของเราเริ่มเข้าใจสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วว่า ผลที่เกิดจากร่างกายนี้ เป็นผลจากกรรมที่เราเคยสร้างมาตั้งแต่ในอดีตชาติ เป็นทั้งกุศลบ้าง อกุศลบ้าง ดังนั้นปัจจุบันนี้นับตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป ลูกจะน้อมสิ่งที่มันเกิดขึ้นในใจของลูกที่เป็นผลของกรรมในอดีตชาติ บางทีสุขบ้าง ทุกข์บ้าง ลูกเข้าใจว่าเป็นสิ่งที่เกิดจากกรรมของลูก แต่บัดนี้ลูกจะไม่เพียงพล้ำ เบียดเบียนบุคคลอื่นด้วยกาย ด้วยวาจา ด้วยความคิด โดยการสร้างกรรมใหม่อีกต่อไปแล้ว ลูกเห็นแล้วว่าสิ่งที่เกิดขึ้นที่เรียกว่าขันธ์ห้านี้ ที่ลูกได้เกิดมามีขันธ์ห้าแบบนี้ เป็นทุกข์ขนาดไหน ต้องประคับประคองจิตใจทุกวัน ต้องเจอความทุกข์ที่บีบคั้นจิตใจของลูกทุกวัน ต้องเจอร่างกายของลูกที่มันบีบคั้น จิตใจของลูกทุกวัน บัดนี้ลูกจะหยุดเสียแล้วซึ่งกรรมอกุศลกรรมต่างๆ หยุดซึ่งการคิดชั่ว พูดชั่ว ทำชั่ว เบียดเบียนบุคคล อันมีผู้ที่มีความกตัญญูเป็นต้น เราจะยกท่านไว้ เราจะทำทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นความดี เพื่อเป็นการตอบสนองพระคุณของทุกๆดวงจิตที่มีพระคุณกับเรา เราจะขอทำสิ่งนี้เป็นครั้งสุดท้าย